ครั้งหนึ่งโดราเอมอนเคยให้โนบิตะยืมสิ่งที่เรียกว่ากระจกเพิ่มพูน คือมันจะทำงานโดยการที่เราจะเอาสิ่งของหรืออะไรก็ได้ไปส่องในกระจกของสิ่งนั้นก็จะถูกก๊อปปี้แล้วเราก็จะเอาของสิ่งนั้นมาใช้ได้เพิ่มขึ้น โนบิตะในช่วงนั้นกำลังขัดสนหาสตังค์มาซื้อของเล่นก็หัวใสเอาแบงค์ไปส่องในกระจกแต่ฉบับก๊อปปี้ของแบงค์มันดันกลับหน้ากลับหลัง มันก็เลยใช้งานไม่ได้ แต่ก็ไม่ยอมแพ้โนบิตะก็เลยไปไล่ยืมของเล่นจากเพื่อนๆมาแล้วก็เอามาส่องในกระจกเพื่อจะก๊อปปี้ตัวเองจะได้มีของเล่นฟรีๆเล่นเยอะๆระหว่างที่ก๊อปปี้อยู่อย่างเมามันกระจกมันก็ดันก๊อปปี้ตัวของโนบิตะเองโนบิตะฉบับก๊อปปี้จึงออกมาจากกระจกโนบิตะตัวจริงเห็นก็พยายามที่จะจับตัวก๊อปปี้กลับใส่เข้าไปในกระจกแต่ถูกตัวก๊อปปี้ผลักเข้าไปในกระจกแทนแล้วก็ปิดสวิตช์กระจกนั้นโนบิตะตัวจริงตอนนี้อยู่ในโลกมืดในกระจกก็ร้องไห้แล้วก็ตะโกนว่าให้ปล่อยตัวเองออกไปแต่มันก็คงไม่มีใครได้ยินตัวก๊อปปี้เห็นของเล่นเยอะแยะมากมายก็เลยเล่นของเล่นแล้วก็เรียกโดราเอมอนมาให้เก็บกระจกนั้นไปซึ่งโดราเอมอนก็ดูไม่ออกนะว่านี่ไม่ใช่โนบิตะตัวจริงสักหน่อยแล้วตัวก๊อปปี้ก็ไปเล่นต่อจนคุณแม่มาเจอก็ดุว่าทำไมไม่ไปเรียนหนังสือบ้างมัวแต่เล่นแล้วดูความแม่โหดขนาดไหนโนบิตะตัวก๊อปปี้ก็กลัวคุณแม่มากวิ่งหนีไปทั่วบ้านเลยขณะเดียวกันโนบิตะตัวจริงที่ติดอยู่ในโลกกระจกก็ออกมาได้เพราะว่าโดราเอมอนนั้นเปิดกระจกที่จะใช้พอดีพอโนบิตะตัวก๊อปปี้มาเจอก็รู้สึกว่าโลกแห่งความเป็นจริงนี้มันอยู่ไม่ไหวกับความโหดร้ายของคุณแม่แบบนี้ก็เลยกระโดดกลับเข้าไปในกระจกเหมือนเดิมทีนี้คนที่รับกรรมสองต่อคือโนบิตะตัวจริงที่เพิ่งออกมาจากกระจกโลกมืดตอนนี้ก็จะต้องมาโดนคุณแม่สกรรมอีกตอนนี้มีชื่อว่ากระจกเพิ่มพูน